ลองนึกภาพตามกันนะครับ วันที่ 11 ธันวาคม 2025 มีเครื่องบินรัฐบาลรัสเซียลำใหญ่เลย รุ่น IL-96 กำลังร่อนลงจอดที่นครหลวงเวียงจันทร์ ในเครื่องบินลำนั้นมีบุคคลสำคัญมากนั่งอยู่ด้วยพลเอกเซอร์เกย์โชยกู ซึ่งตอนนี้ทั้งเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคง
ก็คือเป็นมือขวาของประธานาธิบดีปูตินเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ด้านความมั่นคงนี้คือเบอร์หนึ่งเลย ข่าวที่ออกมาก็บอกว่าเป็นการเยือนอย่างเป็นทางการ แต่เอาจริง ๆ นะครับ คนระดับนี้เนี่ย บินข้ามโลกมาไม่น่าจะแค่มาจับมือทักทายเฉย ๆ แน่
ไม่มีทางค่ะ
แหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่ชี้ว่ามันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นเยอะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าเบื้องหลังภาพสวย ๆ ทางการทูตครั้งนี้ มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่
ใช่เลยค่ะ แค่เห็นตำแหน่งของพลเอกโชยกูก็ชัดเจนแล้ว ว่านี่ไม่ใช่การเยือนธรรมดาธรรมดาแน่นอน ตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินี่มันบ่งบอกเลยว่า หัวข้อหลักที่จะคุยกัน ต้องเป็นเรื่องยุทธศาสตร์ระยะยาว แล้วก็ความมั่นคงระดับสูง
ครับ
นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆจากฝั่งรัสเซียว่า ความสัมพันธ์กับสปปลาวเนี่ยมีความสำคัญในระดับยุทธศาสตร์จริง ๆ ค่ะ
พอเครื่องลงจอดปุ๊บเนี่ยแหล่งข้อมูลของเราก็บรรยายภาพการต้อนรับไว้อย่างละเอียดเลยนะครับว่าบรรยากาศนี่คืออบอุ่นมากเป็นกันเองสมเกียรติสุดๆ
อือหือ
แต่ผมก็มีคำถามนะ คือไอ้การต้อนรับแบบอบอุ่นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติทางการทูตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หรือว่าครั้งนี้มันมีความพิเศษอะไรซ่อนอยู่ มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับบรรยากาศพวกนี้
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือผิวเผินมันอาจจะดูเหมือนพิธีการปกตินะคะแต่ในโลกการทูตระดับสูงเนี่ยทุกอย่างคือการสื่อสาร
ครับ
การต้อนรับที่ดูอบอุ่น เป็นกันเองเกินกว่ามาตรฐานปกติ มันคือการแสดงให้โลกเห็น โดยเฉพาะมหาอำนาจอื่นๆในภูมิภาค ว่าเราสองประเทศสนิทกันมากนะ ความสัมพันธ์ของเราแข็งแกร่ง
อ๋อ
ค่ะ มันเหมือนเป็นการปูพรมแดงแห่งความไว้วางใจก่อนที่การเจรจาจริง ๆ จะเริ่มขึ้นด้วยซ้ำ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนการสร้างเวทีให้พร้อมก่อนเลย หลังจากนั้นคณะผู้แทนรัสเซียก็เดินทางไปที่ทำเนียบรัฐบาลเข้าพบท่านสอนทรายศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีสปปลาว ซึ่งในวงประชุมนี้เองมีคำสำคัญคำหนึ่งโผล่ขึ้นมาที่น่าสนใจมากครับ คือคำว่าหุ้นส่วนยุทธศาสตร์
คำนี้เลยค่ะ หุ้นส่วนยุทธศาสตร์ หรือ strategic partnership นี่แหละคือหัวใจของการเจาะลึกของเราวันนี้เลย ในวงการทูตคำนี้ไม่ใช่คำที่ใช้กันพร่ำเพรื่อนะคะ
ครับ
มันเหมือนเป็นป้ายประกาศนียบัตรขั้นสูงสุดของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเลย มันหมายความว่าทั้งสองฝ่ายไม่ได้มองกันแค่เป็นเพื่อน แต่เป็นพันธมิตรที่จะร่วมมือกันในเป้าหมายระยะยาว
โอเค แต่ในบริบทของลาวรัสเซียตอนนี้ล่ะครับ มันมีความหมายพิเศษอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า หรือก็เป็นแค่คำสวยๆทั่วไป
แหล่งข้อมูลที่เรามีวิเคราะห์ได้เฉียบคมมากค่ะว่าในบริบทนี้เนี่ยคำว่าหุ้นส่วนยุทธศาสตร์มันคือการส่งเรียกว่าเป็นรหัสลับไปถึงประเทศอื่นด้วย
รหัสลับเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะจีนกับสหรัฐอเมริกา มันเป็นการประกาศของสปปลาวว่า เราไม่ได้อยู่ในวงโคจรของใครคนใดคนหนึ่งนะ เรามีทางเลือก
อือหือ
ขณะเดียวกันฝั่งรัสเซียก็กำลังส่งสัญญาณกลับไปว่า ถึงแม้จะมีสถานการณ์ในยุโรป แต่เรายังคงเป็นผู้เล่นคนสำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
โห ลึกซึ้งกว่าที่คิดเยอะเลย แค่คำคำเดียว แล้วพอจะมีรายละเอียดไหมครับว่าหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ที่ว่าเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง เขาจะร่วมมือกันเรื่องอะไรบ้างครับ
มีค่ะ และนี่คือส่วนที่ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นมาก จากข้อมูลนะคะ ระบุว่าทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะผลักดันความร่วมมือใน 6 ด้านหลักๆ ซึ่งเราสามารถจัดกลุ่มมันได้เป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ ที่น่าสนใจมากค่ะ
น่าสนใจสองกลุ่มที่ว่านี่มีอะไรบ้างครับ
กลุ่มแรกขอเรียกว่าเป็นกลุ่มความมั่นคงเชิงรูปธรรมหรือกลุ่ม Hard Power ค่ะ
Hard Power
ค่ะ เป็นเรื่องที่จับต้องได้เห็นผลเร็ว ส่วนกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มการสร้างอิทธิพลระยะยาวหรือ Soft Power เป็นการลงทุนที่ค่อยๆ ซึมลึกเข้าไปในโครงสร้างสังคมเลย
โอเค ฟังดูน่าสนใจมากครับ มาเริ่มที่กลุ่มแรกกันก่อนเลย ความมั่นคงเชิงรูปธรรมนี่มีอะไรบ้างครับ
ในกลุ่มนี้ประกอบด้วย 3 เสาหลักค่ะ ก็คือเศรษฐกิจการค้าพลังงานและการลงทุน แล้วก็การทหารและกฎหมาย
ครับ
เริ่มที่เศรษฐกิจก่อน ทั้งสองฝ่ายต้องการผลักดันการค้าการลงทุน แต่ที่น่าสนใจคือการเน้นเรื่องโลจิสติกส์ซึ่งมันบ่งบอกว่ารัสเซียมองลาวเป็นจุดเชื่อมต่อที่สำคัญในภูมิภาคนี้
แล้วเรื่องพลังงานล่ะครับ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องใหญ่เพราะรัสเซียคือมหาอำนาจด้านพลังงานของโลก
ใหญ่มากค่ะ และนี่อาจจะเป็นดีลที่สำคัญที่สุดของการเยือนครั้งนี้เลยก็ได้ แหล่งข้อมูลไม่ได้ระบุชัดเจนนะคะ แต่มีการวิเคราะห์ว่าความร่วมมือนี้อาจจะไปไกลกว่าแค่น้ำมันหรือก๊าซ
ไปถึงไหนครับ
อาจจะหมายถึงเทคโนโลยีพลังงานนิวเคลียร์ โดยเฉพาะโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ขนาดเล็ก หรือ SMR
โอ้โห
ที่รัสเซียกำลังผลักดันอย่างหนักในตลาดโลก ถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริงนะคะ มันจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมด้านพลังงานให้กับสปปลาวไปเลย
โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในลาว นี่เป็นเรื่องที่ใหญ่มากจริง ๆ และเสาสุดท้ายของกลุ่ม Hard Power ล่ะครับ เรื่องการทหาร
ความร่วมมือด้านการทหารระหว่างลาวกับรัสเซียมีประวัติศาสตร์ยาวนานมากค่ะ ตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียตค่ะ
ครับ มีมานานแล้ว
ใช่ค่ะ ครั้งนี้คือการกลับมาตอกย้ำและยกระดับความร่วมมือ ทั้งในเรื่องการฝึกอบรม การซ่อมบำรุงยุทโธปกรณ์ ไปจนถึงการแลกเปลี่ยนข่าวกรองสำหรับรัสเซีย การมีพันธมิตรทางทหารที่ไว้ใจได้ในจุดยุทธศาสตร์แบบนี้สำคัญมาก ส่วนลาวเองก็ได้ยกระดับกองทัพของตัวเองด้วย
เข้าใจเลยครับ ทั้งเศรษฐกิจ พลังงาน การทหาร 3 เรื่องนี้คือแกนหลักจริงๆ ทีนี้มาถึงกลุ่มที่ 2 ที่บอกว่าน่าสนใจไม่แพ้กัน กลุ่มซอฟต์พาวเวอร์มีอะไรบ้างครับ
กลุ่มนี้ก็มี 3 เสาหลักเหมือนกันค่ะ คือสาธารณสุข และงานชีวภาพ การศึกษา และวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว นี่คือการลงทุนที่อาจจะไม่เห็นผลเป็นตัวเงินในวันนี้นะคะ
อืม
แต่เป็นการสร้างความผูกพัน แล้วก็ ทัศนคติที่ดีต่อรัสเซียในระยะยาว
สาธารณสุขนี่น่าสนใจนะครับ มันไปเชื่อมกับซอฟต์พาวเวอร์ได้ยังไง
มันเชื่อมกันอย่างแนบเนียนมากค่ะ อย่างเมื่อกี้ที่เราพูดถึงเทคโนโลยีนิวเคลียร์
ครับ
แหล่งข้อมูลชี้ว่าเทคโนโลยีพวกนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ทางการแพทย์ได้ด้วย
อ๋อ อย่างการฉายรังสีอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ การฉายรังสี รักษามะเร็ง การมีศูนย์วิจัยชีวภาพร่วมกัน หรือการแลกเปลี่ยนผู้เชี่ยวชาญด้านโรคระบาด มันคือการแสดงให้เห็นว่ารัสเซียไม่ได้มีดีแค่เรื่องการทหาร แต่ยังเป็นเพื่อนที่ห่วงใยสุขภาพของประชาชนลาวด้วย ซึ่งเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีมากๆ
อ๋อ เป็นการสร้าง branding ให้ประเทศตัวเอง ผ่านความช่วยเหลือด้านการแพทย์นี่เอง แล้วด้านการศึกษาล่ะครับ
เรื่องนี้คือการลงทุนในอนาคตที่คุ้มค่าที่สุดเลยค่ะ รัสเซียให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนลาวมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นักเรียนเหล่านี้เมื่อเรียนจบกลับมา ก็จะกลายเป็นบุคลากรสำคัญของประเทศ ที่มีความเข้าใจแล้วก็มีความรู้สึกที่ดีต่อรัสเซีย
กลายเป็นสะพานเชื่อมให้
ถูกต้องค่ะ พวกเขาจะกลายเป็นสะพานที่เชื่อมความสัมพันธ์ของสองประเทศในอีก 10-20 ปีข้างหน้าเลย นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่ง
เป็นการวางหมากที่มองการไกลจริง ๆ นะครับ แล้วด้านสุดท้ายวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวล่ะครับ
อันนี้ก็ตรงไปตรงมาค่ะ คือการทำให้ประชาชนของทั้งสองประเทศ รู้จักและรู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น ผ่านกิจกรรมทางวัฒนธรรม การแลกเปลี่ยนศิลปิน หรือการส่งเสริมการท่องเที่ยว
ครับ
ซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย แต่เป็นเหมือนกาวใจที่ค่อยๆ เชื่อมความสัมพันธ์ระดับประชาชนให้แน่นแฟ้นขึ้น พอรวมทั้ง 6 ด้านนี้เข้าด้วยกัน เราจะเห็นภาพของหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ที่สมบูรณ์แบบมาก คือมีการใช้ทั้งไม้แข็งและไม้นวมควบคู่กันไป
ภาพชัดขึ้นมากเลยครับ พอจัดกลุ่มแบบนี้แล้วเห็นยุทธศาสตร์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังจริง ๆ ทีนี้ย้อนกลับมาที่ตัวพลเอกโชยกูหน่อยครับ ภารกิจหลักของท่านคืออะไร เป้าหมายของฝั่งรัสเซียคืออะไรกันแน่ครับ
แหล่งข้อมูลบอกไว้ชัดเจนค่ะ พลเอกโชยกูได้กล่าวในที่ประชุมว่า ภารกิจของท่านครั้งนี้คือ การประเมินแผนความร่วมมือที่มีอยู่ พัฒนาโครงการต่างๆ ให้ก้าวหน้า และมองหาโอกาสใหม่ๆ
แปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือ
ก็คือ ผมมาตรวจการบ้าน มาเร่งโปรเจกต์ที่ยังค้างอยู่ และมาดูว่าจะทำอะไรเพิ่มได้อีกบ้าง
ครับผม
การที่คนระดับนี้ต้องลงมาดูเอง แสดงว่ารัสเซียจริงจังกับแผนงานเหล่านี้มาก ต้องการให้เกิดผลเป็นรูปธรรมโดยเร็ว
แล้วในมุมของผลประโยชน์ร่วมกันล่ะครับ แหล่งข้อมูลวิเคราะห์เรื่องนี้ว่าอย่างไร มาดูเหมือนรัสเซียจะได้ประโยชน์เยอะกว่าหรือเปล่า
แหล่งข้อมูลวิเคราะห์ว่าเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่า win-win ค่ะ
ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
ใช่ค่ะสำหรับรัสเซียประโยชน์ที่ได้คือชัดเจนมาก 1. คือการรักษาฐานอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 2. คือการแสดงให้โลกเห็นว่ารัสเซียไม่ได้โดดเดี่ยว ยังมีพันธมิตรที่เหนียวแน่น และ 3. คือการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจใหม่
แล้วฝั่งสปปลาวล่ะครับ ได้อะไรจากดีลนี้
ๆสำหรับสปปลาว นี่คือการเดินหมากบนกระดานการเมืองระหว่างประเทศที่ชาญฉลาดมากค่ะ
อย่างไรครับ
1. คือการได้พันธมิตรที่เป็นมหาอำนาจระดับโลกมาช่วยค้ำจุนความมั่นคงของประเทศ 2. คือการเข้าถึงเทคโนโลยีขั้นสูง โดยเฉพาะด้านพลังงานและการทหาร และ 3. ซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดคือการสร้างสมดุลทางอำนาจในภูมิภาค
Balance of power.
ใช่ค่ะ การมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับรัสเซียทำให้เรามีไพ่ในมือมากขึ้นในการเจรจาต่อรองกับมหาอำนาจอื่น ๆ มันคือการเพิ่มทางเลือกและลดการพึ่งพิงประเทศใดประเทศหนึ่งมากเกินไปค่ะ
เป็นการมองเกมที่ซับซ้อนและรอบด้านจริง ๆ นะครับ ทั้งสองฝ่ายต่างก็มีเป้าหมายของตัวเองที่มาบรรจบกันพอดี งั้นทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรครับ ถ้าจะให้เราสรุปภาพรวมของการเยือนครั้งนี้ให้กระชับที่สุด มันคืออะไรกันแน่
ถ้าจะสรุปในประโยคเดียวนะคะ คิดว่ามันคือการยกระดับความสัมพันธ์จากเพื่อนเก่าแก่ สู่การเป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ที่มีอนาคตร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรม
อืม
การเยือนครั้งนี้ไม่ใช่แค่การประชุมตามวาระ แต่เป็นการวางศิลาฤกษ์สำหรับความร่วมมือในทศวรรษหน้าเลย เป็นการส่งสัญญาณที่ดังและชัดเจนถึงความไว้เนื้อเชื่อใจ และเป้าหมายร่วมกันของทั้งสองประเทศค่ะ
เป็นการยืนยันสถานะความเป็นพันธมิตรคนสำคัญของรัสเซียในภูมิภาคนี้
ใช่ค่ะ
และในขณะเดียวกันก็เป็นกลยุทธ์ของลาวในการสร้างสมดุลเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของชาติตัวเอง
ถูกต้องที่สุดค่ะ มันสะท้อนให้เห็นถึงนโยบายต่างประเทศที่มองการไกล และปรับตัวตามสถานการณ์โลกของทั้งสองประเทศเลย ในยุคที่โลกมีความผันผวนสูง การมีพันธมิตรที่ไว้ใจได้ และมีความร่วมมือที่ครอบคลุมทุกมิติแบบนี้ ถือเป็นสินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์ที่มีค่ามหาศาล
โดยสรุปแล้วการเดินทางมาเยือนสปปลาวของพลเอกเซอร์เกย์ชอยกู ก็คือการมาตอกย้ำและผลักดันหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ให้ลงลึกในรายละเอียดมากขึ้น ผ่านเสาหลักความร่วมมือ 6 ด้านที่เราได้เจาะลึกกันไป ซึ่งแน่นอนว่าจะส่งผลต่อทิศทางความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ และภูมิทัศน์ทางการเมืองในภูมิภาคนี้ไปอีกนานเลยทีเดียวครับ
ค่ะ รายงานที่เรานำมาวิเคราะห์กันวันนี้เน้นย้ำถึงผลประโยชน์ร่วมกันในระดับรัฐบาล แต่ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อนะคะ
ครับ
เมื่อเราพิจารณาจากเสาหลักความร่วมมือทั้ง 6 ด้านนั้น ตั้งแต่พลังงาน การทหารไปจนถึงการศึกษาและวัฒนธรรม ลองจินตนาการดูว่าในอีกหนึ่งทศวรรษข้างหน้า ผลกระทบที่เป็นรูปธรรมจากการกระชับความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ครั้งนี้ จะปรากฏให้เห็นในชีวิตประจำวันของพลเมืองชาวลาวโดยเฉลี่ยได้อย่างไรบ้าง มันจะสะท้อนออกมาในค่าไฟฟ้าที่ถูกลงหรือไม่ ในคุณภาพการรักษาพยาบาลที่ดีขึ้น หรือในหลักสูตรการเรียนการสอนของลูกหลานพวกเขา นี่คือคำถามที่แท้จริงที่จะเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จของหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ครั้งนี้ค่ะ